โดนดิครับโดนดิครับ ใสสวยครับผม ใสสวย
ทำของผมนั่นน่ะ
ใสสวย
แต้มนี้ต้องหารครึ่งนะแต้มนะ
โดน โดน
ว้าว
โอ้โอ้โอ้ใสสวยครับผม สวย สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ Gle UbonRat เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็จะไปตกเจ้า หนวดแดงโอเคครับวันนี้เราก็มาตก เจ้าทาโกะเหมือนเดิมนะครับผม หมายเดิมหมายยอดฮิต วันโดครับผม ดูกันว่าจะมีตัวไหม โอ้หมึกกระดองครับผม หมึกกระดองตัวเล็กๆเยอะมากเลย หมึกกระดองมานะครับผมตัวเล็กๆเยอะมากเลย พันหมึกกระดองหลายๆพัน หมึกกระดองหน่อยหลาย อ๋อปีนี้แปลว่าปีนี้สิตกหมึกกระดองยังเมามันได้เลยนี่ คุณนาหมึกกระดองหน่อยเป็น ดำๆอยู่
ตะกี้ผมได้นี่ตัวผมได้นี่ กินไส้เดือน
ครับผมโชว์ผลงานโชว์ผลงาน
แต้มแรกในชีวิตครับผม
หนึ่งแต้มแต้มแรกในชีวิต มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ มาดูแต้มต่อไปครับผม โอเค ตามไปดูตัวต่อไปกันเลยครับได้มานะครับผมแต้มแรกครับหนึ่งหนวด <laughs> แต่ตัวมันอยู่ในกระชังนะครับผม
뭐 있어? 아니 안에 뭐 있어? 있어.
<laughs>
두 마리?
ฮันมาดิ
한 마리야?
นี่ครับผมหนวดขึ้นมานะครับผมแต่ตัวอยู่ในนี้นะครับ
나왔다.
โอ้ handsome handsome
해삼 있어요.
해삼 있어?
นี่เสื้อ
어, 해삼 있네?
นี่ครับผม นี่คือตัวนะครับผม อันนี้คือหนวดอยู่นี้นะครับ โดนแล้วครับโอ้หลุด หลุดนะครับผม อ๋อแต้มแรกของเราหลุดนะครับ ไป เมื่อกี้หลุดนะครับ ค่อยๆโยกมานะครับผม ค่อยๆเคาะนะครับ ค่อยๆเคาะเข้ามานะครับผม โยกอยู่ที่เดิมประมาณ5ที6ทีนะครับแล้วก็ค่อย เก็บสายเข้ามานะครับ ถ้าใช่ก็ตัวใหญ่เลยนะ อ๋อโดนไปอีกหนึ่งครับผม สวยๆ จับถุงอยู่นี่มีมาถุงกับพี่ก็ได้ มาถุงกับพี่นี่ แล้วก็มัดไว้นี่เลย ไม่ต้องเดินไปไกลหลายรอบ บอกแล้วว่าโซนนี้มันเยอะ โดนแล้วครับผมแต้มที่สองของ
โอ้ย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 โดนโยตัวเองเกี่ยว
แต้มที่สองของน้องพันธุ์นะครับผม
แต้มที่สองในชีวิตครับผม
แต้มที่สองในชีวิตโดนนะครับ โอเค ใส่สวยๆครับ จับหนวดกลางจับหนวดกลางมันถึงจะสวย
มันจับไม่ได้กลัวมันหลุดพี่ กัดไหมนี่
ไม่กัด <laughs> ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือ โอเคแล้วก็มัดไว้นี่ก็ได้ ถึงจะได้ไม่ต้องเดิน แต้มที่สองนะครับผมน้องพันธุ์
แต้มที่สองใน้ชีวิต
โอ มือใหม่
มือใหม่ครับ
นำไปแล้วครับผม โอเค เมื่อกี้แต้มที่สองพี่ก็หลุดเอาใหม่
แต้มที่สามเนาะถ้านับแต้มที่สอง
ทางนี้หลุมปลาหมึกกันทางนี้นะ พี่แต่ก่อนปีที่แล้วพี่มาตกตรงนี้ได้วันละ10-20 ตัว
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ไซส์นี้แหละไซส์2 ขีดเนี่ย
โดนไหม
ไซส์ใหญ่ก็มี4 ขีด5 ขีด แต่ถ้าใหญ่ๆก็ต้องนอนข้างกระชังปลาเพราะมันไปกินเหยื่อตรงนั้นมันโตเร็ว
ตอนแรกนึกว่ามันกัดที่ไหนได้โดนโยเจ้าของ
โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับผม สายสวย สายสวยนะครับตอนนี้สายสวย มาแล้วครับ สวยสวยนะครับผมสวยสวย อุ้ย หลุดอีกแล้ว โอ้ ใสสวยนะครับตัวเนี้ย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อ๋อ ใสสวยครับโอ้ย สามตัวแล้ว
ทำโยใหม่เนี่ย
เปลี่ยนโยดีกว่า โยก็ยังใหม่ๆอยู่นะ
เต็มกระชังยังได้กี่ตัวแล้ว
หลุด2-3 ตัวแล้ว
ได้แล้วได้ใส่กระชังกี่ตัว
ยังไม่ได้โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับ โดน ชัดเจนมากเลยครับตัวเนี้ย โอเคครับ ใสสวยๆเลยครับผม นี่ครับผมใสสวยๆเลยครับ แต้มที่3แล้วนะครับผม หลุดไม่นับ ใสกำลังสวยครับผม ไปดู ตัวต่อไปกันเลย ใสสวย โดนครับผม โดน นี่แหละเขาเรียกเทพปลาหมึก มาหมานตอนเย็นครับผม โอ้กลางแล้ว กลางแล้ว ว้าว ว้าวมาแล้วครับผม ว้าวฟุบอย่า ใสกำลังสวยครับ โอเค ไปเลยตามหาตัวต่อไปกัน แต้มที่4แล้วครับผมวันนี้
ลงหัวเลย
โอเคครับ โดนครับผมโดนจนได้ โอเค จัดไป อู้ ไวครับนะ โอเคครับแต้มที่3ไว้แต้มที่4หลุดไม่นับครับผมวันนี้ จัดไป ไป ตามหาตัวต่อไปกันเลย มันอยู่โซนนู้น โอ้คันนี้มันเข้ากับสเตล่าจริงๆ เหมาะกับสเตล่ามากไป ตัวที่5เราตามมาตัวที่5ตกทั้งวันไม่กินมากินตอนเย็น อากาศมันร้อนอยู่ในรูหรือเปล่า อ๋อน้ำมันขึ้นมาตอนเที่ยงน้ำมันลง โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โดน
เอ้ยหลุด โดนกระสัง
โดนจัด ตามมาครับตามมานี่เสียดายครับตัวบอกง่ายเลยหนัก หนักขนาดเลยวันนั้นนี่สูบไหม
ใจลมๆ
เพิ่งเริ่มเกมเพิ่งเริ่ม
สายหนวดต้องมาครับสายหนวด
แขนมันกว้างจังเลยหักขนาดนี้ชอบ
สื่อขาแต่งตัวมาใส่
รอบคือ
อุ้ยโอ้ยหลุด
รอบตัว500นี่
จัดไม่แล้วจัดไม่แล้ว
จัดว่าเป็นกองนี้นะครับ
โอ้
เดี๋ยว
ฮะ
กองมือนั่นนะเดี๋ยวกันไหน เริ่มเป็นมุมฟ้า มาสนใจ
หมายนี้จัดว่าเด็ดครับผม
เรียบร้อยครับ ถูกอีกทีนะครับ
โดน โดนครับโดน โดนแล้วครับ
ครับโดนแล้ว
น้องพันโดนแล้วครับ ใสสวยไหม
สวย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  โอ้
หลุดอีกแล้ว
<laughs> มากลางน้ำแล้วไหม
จะขึ้นฝั่งอยู่แล้วเชียว
อยู่ตรงนี้นะเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะไปรอบนี้ละ ไหน
ไม่ต้องมาหรอกไม่ต้องมาหรอก
<laughs>
พี่ตีโซนนั้นน่ะดีแล้ว
มันต้องเจอมันต้องเจอ อย่างนี้มันต้องเจอแถวนี้ใช่ไหม <laughs> อยู่แถวนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวดูดอกแก้มเปล่า โอเคอยู่นะ
มันจับโดนตะกั่วมั้ง มันต้องโดนอย่างนี้มันต้องโดน โอ้ยตีไปใกล้เกินโดนเชือก นี่ถึงเชือกนั่น โดนดิครับโดนดิครับ ใสสวยครับผม ใสสวย
ทำของผมนั่นน่ะ
ใสสวย
แต้มนี้ต้องหารครึ่งนะแต้มนะ
โดน โดน
ว้าว
โอ้โอ้โอ้ใสสวยครับผม สวย
สวยพี่สวย
จัดว่าเด็ด
สวยพี่สวย
จัดว่าเด็ดครับผมจัดว่าเด็ดใสสวยครับ ใสสวยครับผม โอเค ตามหาแต้มต่อไปกันเลย ตามหาแต้มที่6กัน โอเค จัดว่าเด็ดอย่างนี้เขาเรียกจัดว่าเด็ด วันนี้ก็ รวมยอดนะครับผม อันนี้4 แต้มอันนี้3 แต้มนะครับผมวันนี้เราก็ได้กัน7แต้มนะครับโอเคจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย
สี่แต้ม นี่สามแต้ม
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ